สวัสดีครับแฟนๆ Team Rogers นะครับ วันนี้ผมก็มีรีวิวไฟฉายนะครับ ที่จะเอามาใช้ใน Tactical นะฮะ ก็จะเป็นไฟฉายที่ติดกับปืน Glock นะครับ หรือว่าเป็นปืนที่เป็น SMG นะฮะ หรือว่าจะเป็นปืน AR สิบห้า นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาดูแกะกล่องเลยนะครับ ตั้งแต่ปืนตั้งแต่เจ้าตัวไฟฉายติดปืน AR สิบห้า หรือว่าติดปืน SMG กับตัวเจ้าไฟฉายที่ติดกับปืน Glock หรือว่าปืนพก ที่เป็นปืนสั้นนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟฉายที่เป็นกล่องไฟ ก็จะมีไฟฉายบวกกับเลเซอร์ที่เป็นเลเซอร์สีเขียว ทางทหารเขาที่เขาจะใช้การติดกับปืน AR สิบห้า นะครับ โอเค มาดูกันเลยครับว่าในกล่องนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ในกล่องนะครับมีห่อมาอย่างดีเลย มาพร้อมกับตัวหางหนู โอเค เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ดูนะครับว่าจากมีการทำงานหรือว่ามีฟีเจอร์หลักๆของตัวไฟฉายนี่มีอะไรบ้าง ตัว กล่องไฟตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว control เป็น ตัวหมุนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาไว้ปิดนะครับ เป็น off ส่วนฝั่งนี้เราเปิด สามารถกดผ่านหางหนูได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายปกติ เปิดมาโหมดตรงนี้คือจะเป็นปิดเผื่อป้องกันเวลาเราเก็บไว้ในกระเป๋าหรือว่าเก็บไว้ในกล่องปืนนะครับ แล้วตัวลูกหนูมันโดนทับอยู่มันก็จะติดนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดไฟฟ้าทั้งหมดเลย โอเค ส่วนขยับมาที่ตรงนี้นะฮะ จะเขียนว่า ไอ อาร์ ไอ อาร์ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเลเซอร์ที่เขาใส่ใน Night Vision นะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราไม่มี Night Vision เราเลยไม่รู้ว่าการทำงานของเขาทำงานได้หรือเปล่า โอเคครับ พอต่อมานะครับเป็นตัว เอ แอล เอ แอล ตัวนี้จะเป็นไฟฉายที่มาคู่กันกับเลเซอร์สีเขียวนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว เลเซอร์สีเขียวเลย ที่เป็นเส้น เวลาตอนกลางคืนนะครับ เลเซอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ เห็นเป็นเส้นเลย แต่ว่าเวลาตอนกลางวันเนี่ยระยะถ้ามอง เราเป้าเราอยู่ไกลหรือว่าเป้าเล็กเกินไปนะครับ ก็สามารถที่จะหาเป้าค่อนข้างยากนะครับ ด้านนี้นะครับก็มีตัวตั้ง ตั้งทั้งส่วนของตัว เอ ไอ ตัว AR ตั้งโดยในส่วนของตัว ไอ อาร์ นะครับว่าเป้ามันตรงหรือเปล่า ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นตั้งของเลเซอร์สีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งเรียบร้อยนะครับ ฐานที่เขาใช้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่ เอ หนึ่ง สอง สาม ซี นะครับ เดี๋ยวผม เอ่อเป็นแบตเป็นแบตเตอรี่ตัว ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ โอเค หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ว่าผมเอามารีวิวให้ดู โอเค ในตัวกล่องไฟตัวนี้นะครับ ที่มักจะเห็นทางหน่วยซิลหรือหน่วยทหารที่เขาใช้ติดนะครับ อ่า ติดในปืนหลักๆเลยที่เป็นปืน AR สิบห้า หรือว่าเป็นปืน SMG นะครับ แต่เคยเห็นเห็นเขาติด อ่า ปืน SMG ก็มีเป็นพวกปืนคริสหรือว่าเป็นปืน อ่า ตัว อ่า เอ็ม สี่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัวกล่องไฟตัวนี้เราผ่านไป ชื่ออ้อผมลืมบอกชื่อกล่อง ชื่อรุ่นนะครับ เป็นชื่อ อี เอ็กซ์ สี่หนึ่งเก้า บี เค นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์สีเขียว ขยับมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้กล่องเป็นไฟฉายที่ติดกับ อ่า ตัวปืน AR สิบห้า นะครับ เป็น Silence มาดูข้างในกล่องนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ข้างหน้ากล่องนะครับ รุ่นของเขาคือ เอ็น อี ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สาม บี เค นะครับ คือเป็นรหัสว่าตัวนี้เป็นไฟฉายที่สีดำ อ่า มี เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ซี ผมไม่มั่นใจว่าลูมินของเขาเนี่ย ความสว่างของแสงไฟตัวเนี้ย ไม่แน่ว่าอาจจะประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน หรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าเวลาใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างมากเลย Scope Light Red เอ่อ Full Version ตัวนี้นะครับ เป็นไฟฉายที่ติดกับปืน AR จะมีตัวราง Picatinny Rail นะฮะมาให้ด้วยนะครับสำหรับติดปืนที่เป็นปืน อ่า SMG หรือว่าปืน AR นะครับ หรือว่าปืน ตัวไฟฉายก็จะมีตัวหางหนูมาให้ด้วย ก็จะเป็นตัวแพดแพดบอร์ด ก็เวลาเรากดนะครับ กด เราต้องกดค้างไฟฉายถึงจะติด เวลาเราต้องการที่จะใกล้ศัตรูมาก เราสามารถกดไฟฉายเพื่อที่ให้ศัตรูตาดับได้ครับ เวลาเราจะยิงเราก็สามารถกดได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่หางหนู เราก็มีตัวด้านกดข้างหลังนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเปิด ก็มันจะเปิดค้างไปเลยนะครับ ความสว่างค่อนข้างที่จะสว่างมากเลยในตอนกลางคืนนะครับ ในตอนกลางวันก็สว่างเหมือนกัน แต่จะไม่ค่อยทำให้ตาบอดหรือว่าตาดับได้ แต่ถ้าเอาไว้ป้องกันตัวผมว่ามีฟังก์ชันที่น้อยมากเลย ก็คือเราสามารถกดแล้วมันจะติดเลยนะครับ เวลาเราป้องกันตัวบางคนอาจจะไม่สามารถหรือว่าไม่สนุกไม่สะดวกพกมีดนะครับในกฎหมายของประเทศไทยก็ยังไม่สามารถให้พกปืนไปสถานที่สาธารณะนะครับ ก็จะมีไฟฉายที่เป็นตัวไฟฉายที่เขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้มันมีฟังก์ชันในการใช้ตัวไฟฉายนี้สามารถใช้ป้องกันตัวได้ หรือว่าเปิดส่อง ส่องหน้าผู้ต่อสู้หรือว่าศัตรูของเราในระยะ ห้าห้าหลา เพื่อที่ป้องกันให้ไม่ให้เขาเข้ามาหาเรานะครับ เราสามารถเคลื่อนตัวหลบซ้ายขวา เพื่อที่จะหลบหลีกการต่อสู้ของเขาหรือว่าการทำร้ายที่เขาจะ เข้ามาประชิดตัวเรานะครับ เราสามารถใช้ไฟฉายในส่องไปที่หน้าของเขานะครับ ตาของเขาจะดับเลย โอเค ผมค่อนข้างที่จะ ชอบมากเลยสำหรับตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกตัวไฟฉายตัวหนึ่งที่เป็นไฟฉายที่มาคู่กันกับเจ้าปืน Glock นะฮะ ก็หลายคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ Soltech x300 เอส ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี เค ก็คือจะเป็นตัวสีรุ่นตัวกล่องก็จะเป็นตัวสีน้ำตาล เป็นกล่องกระดาษมาให้นะครับ ไม่ใช่กล่องพลาสติกเหมือนกับสองรุ่นที่ผ่านมา ข้างในห่อมาอย่างดีนะครับ แพคเกจจิ้งค่อนข้างที่จะ ดู ห่อหุ้มดีครับ ข้างในนะครับ เปิดเข้ามาก็จะมีตัว ไฟฉาย ที่เป็นไฟฉายติดปืนพกนะครับ ในกล่องเขาก็จะมีตัว รางรางที่เป็นราง ใส่กับตัว SMG หรือปืน AR สิบห้า ตัวนี้ก็จะเป็นใส่กับตัว ราง Picatinny Rail นะฮะที่เป็นปืน SMG ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถใส่กับปืนคริสได้ หรือว่าใส่กับปืน AR ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เห็นส่วนใหญ่นะครับที่เขาใส่ก็จะเป็นใส่กับปืน Glock นะครับ รางด้านของล่างด้านล่างของปืน Glock นะครับ แล้วก็แค่ใส่เข้าไปเลย โอเค ปืนก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดหรือว่าเวลาเราใช้งานนะฮะ ก็สามารถสะบัดนิ้ว trigger ลงหรือขึ้นก็ได้นะครับ เวลาเราถนัด สมมุติว่าเราต้องการที่จะ เปิด ในระยะที่ศัตรูอยู่ด้านหน้าเรานะครับ เราก็สามารถสะบัดนิ้วขึ้นหรือลงได้นะครับ เวลาถอดเราก็ดึงแล้วก็ปลดออกได้เป็นปลดเร็วนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับก็จะเป็นอ่าเหมือนกันเลย ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ สามารถซื้อได้ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้จะใช้อยู่ สองก้อน ไฟฉายเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ จะใช้เป็นถ่านตัวนี้แล้วหาซื้อได้ง่ายมาก ผมว่ามันมันเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าตัว ลูมินความสว่างของเจ้าไฟฉายเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่เราเดาประมาณกะไว้นะครับ ประมาณ ห้าถึงหกร้อย เพราะมีความสว่างอยู่นะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ มันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Team Roger เราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าถ้าผมมีสาระความรู้อะไร เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้อีกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอ ฝากไว้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าด้านซ้ายด้านขวานี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ So smooth smooth as daddy peace.
Yeah, you better know where you're going. They were wondering just like me. Yeah, you better know where you're going. Just like me.